อ้าวสวยแล้วลืมแลกตังค์
รถเร็วหนึ่งเจ็ดสองนะครับ วันนี้เข้าราชบุรีครับเที่ยงตรงครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีที่นี่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากรถให้ถูกต้องและครบถ้วนครับขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดสองรับส่งผู้โดยสารจากสถานีสุไหงโกลกไปทางสถานีกรุงเทพ
ปกติขบวนรถที่เข้ากรุงเทพนะครับขบวนสุดท้ายจะเป็น รถด่วนพิเศษขบวนสามสิบแปดนะครับ วันนี้หนึ่งเจ็ดสอง มาปิดท้ายเลยครับขบวนสุดท้ายเลย
สำหรับขบวนรถเร็ว ขบวนที่หนึ่งเจ็ดสองเมื่อออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านโป่งและสถานีนครปฐมเป็นสถานีต่อไปครับ สำหรับขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดสองเมื่อออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีโพธารามสถานีบ้านโป่งและสถานีนครปฐมเป็นสถานีต่อไปครับ
วันนี้มาสิบสามคันนะครับ